โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมนะพบกันอีกแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวเปิดมาอย่างนี้แน่นอนครับผมเกี่ยวกับรถป๊อปเหมือนเดิมคลิปนี้ว่าจะพาไปขี่รถขึ้นเขาดูบรรยากาศสักหน่อยบรรยากาศแคมปิ้งครับผมนะตอนนี้หน้าหนาวเข้ามาแล้วว่าจะพาไปดูบรรยากาศเขากางเต็นท์หน่อยครับผมนะฮะกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวและจะอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมสำหรับจังหวัดชัยภูมิมอหินขาวนี่เองนะฮะเป็นสถานที่ฮอตฮิตสำหรับสายแบบแคมปิ้งกางเต็นท์นะยุคนี้ไม่กำลังมานะกางเต็นท์นะเราจะไปกับเจ้าคันนี้ครับผมนะจูริโอครับผมจูริโอคันเดิมนะฮะสเต็ปออกทริปครับผมนะฮะนี่รถดีๆรถบิ๊กไบค์มีไม่ขี่ครับผมมันไม่ได้ feel ไงเออคือแบบอยากชิวๆอ่ะเอาบิ๊กไบค์ไปมันก็ยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วอ่ะเออมันมันไม่ค่อยมันนะครับผมนะนี่มันต้องเอาแบบอันนี้ไปดีกว่าชิวๆนะขี่แบบโอ้เสพบรรยากาศลมเย็นนะเนี่ยอากาศเย็นมากครับผมเย็นจน เหงื่อซกเลยครับผมนะโอ้โหถ้าขึ้นไปข้างบนนี้อากาศน่าจะดีอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับผมนะสำหรับบอกไว้ก่อนนะคลิปนี้ผมไปคันเดียวนะครับผมนะไม่ได้ชวนทีมงานเลยนะฮะอยากจะเสพอยากจะลองแบบเสพขี่แบบคนเดียวดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะคือถ้าพังบนเขาก็สงสัยต้องแบบเหมารถชาวบ้านแถวนั้นอ่ะขนกลับมาเออแต่ไม่น่าพังครับผมนะรถผมแบบเออเซ็ตมาดีครับผมนะเพื่อนๆสุดยอดอะแบบหลายทริปแล้วคันเนี้ยเออยังไม่พังครับผมนะลูกติดก็หลายทริปแล้วเออยังไม่เปลี่ยนสักทีครับผมนะฮะโอเคนะนี่คร่าวๆก็ประมาณนี้ ดูฝุ่นยังไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะดูฝุ่นดูฝุ่นคร่าวๆผมก็เตรียมนี้ไปนะสายพานเตรียมไปสำรองไว้นะครับผมนะเผื่อขาดกลางทางอะไรเนี่ยช่วงขึ้นเขาอะไรเงี้ยเออแต่นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมนะแต่ไม่น่าขาดหรอกแต่เอาไว้ไปสำรองเฉยๆอ่ะแล้วผมก็นี่แกลลอนน้ำมัน สามจุดเก้า ลิตรนะครับผมนะฮะพกไว้เพราะบนนั้นหาที่เติมยากนะครับผมนะแล้วก็มีหัวเชื้อครับผมนะ stage หกแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับผมนะที่ขาดไม่ได้ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับลำโพงครับผมนะโอ้โหสายชิวอ่ะเออสายชิวอ่ะเพื่อนๆแบบขี่ไปแบบฟังเพลงไปนะโอ้สุดยอดครับผมนะฟังเสียงลมไปด้วยนะเอออย่างได้ว่ะเฮ้ยมาเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่านะครับผมนะเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งดูน้ำมันศูนย์นะศูนย์เปอร์เซ็นต์นะน้ำมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะก็ประมาณเกลี้ยงถังอ่ะเดี๋ยวผมจะจับทริป จากบ้านของผมไปเลยนะนี่นะศูนย์ทริปนะเดี๋ยวมาดูกันว่าไปกลับอ่ะมันจะวิ่งอยู่กี่กิโลนะฮะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแป๊บนึง หนึ่งร้อยสี่สิบบาทโอ้โหเต็มเปี้ยครับผม ครับจุ่มลงเลยครับ โอเคครับ เราเติมใส่แกลลอนหนึ่งร้อยบาทกับเติมในรถ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผมนะนี่เราผสม หัวเชื้อไปนิดนึงครับผมนะ กันเหนียวกันเหนียวโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ มา ชิวๆเว้ย คลิปนี้ รถป๊อปลำเดียวชิวๆคือผมจะ ไม่ขี่เร็วมากนะครับผมนะขี่ประมาณ ห้าสิบหกสิบเออเราจะไม่เค้นมากครับผมนะแต่รถมันทำมา วิ่งเป็นร้อยแหละแต่ว่าเราแบบ safe safe ไงไปคันเดียว นะฮะเพื่อ เพื่อชิบหายกลางทางครับผมนะก็ไปแบบชิวๆแล้วกัน เออเราไปคันเดียวอยู่แล้วนะเราไม่รีบนะ เราก็แบบขี่ไปเสพธรรมชาติข้างทางให้ มากที่สุดนะ โอเควันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยครับผมนะเป็นวันหยุดยาวนะฮะวันหยุดยาววันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะที่เขารัฐบาลสั่งหยุดยาวตั้งแต่ที่สิบเก้านะครับผม คนก็เริ่มไปเที่ยวขึ้นแบบขึ้นเขาแคมปิ้งกันนะฮะ เยอะแยะเลยเดี๋ยวจะพาไปดูจุด แคมปิ้งมอหินขาว นะฮะว่า นักท่องเที่ยวจะเยอะหรือเปล่านะช่วงนี้นะแบบอากาศแบบเริ่มดีมากคือ feel ประมาณแบบเขาค้อภูทับเบิกอะไรเงี้ยเออ มันก็อยู่ใกล้บ้านผมไปไง ไม่ไกลมากครับผมห้าสิบหกสิบโลแต่ว่าคันนี้ก็ เคยขึ้นคันเดียวไปแล้วนะสมัย อ่าซื้อรถมาใหม่ๆอ่ะ เดิมๆเลย อย่างห้าวอ่ะครับผม แบบเดิมๆอ่ะเดิมกิ๊บเลยอ่ะ ขี่ขึ้นเขาเกือบไม่ไหวครับผมนะ โอ้โหแบบกำลังแบบ ไม่ไหวอ่ะครับผม แต่มันก็ขึ้นได้นะ ขึ้นไปถึงอ่ะแต่มัน กว่าจะขึ้นถึงก็ช้านิดนึงอ่ะเออ แต่ตอนนี้ก็อัพสเต็ปแต่เรียบร้อยนะฮะลูกสี่สิบเก้ามิลนะครับผมสเต็ปโบราณอ่ะเออสเต็ปโบราณชักสี่สิบสาม โอเคเราถ่ายดูเรื่อยๆขับรถ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับผมนะ สุดยอดไหม ไม่มีอาการนะครับผม นี่ผ่านมาสิบสองกิโลแล้วนะครับผมนะฮะชิวๆ เฮ้ดูทางให้ดูทาง ใครมาก็มาเส้น น้ำตกตาโตนนะครับผมนะฮะหลังจากห่างหายไปนานครับผมไม่นานหรอก ก็ลง อาทิตย์ละคลิปนะฮะ ก็จะพยายาม ลงเรื่อยๆนะครับผมนะฮะคือผมก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มืออาชีพ ทำเป็นอาชีพเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ทำเป็นยามว่างแล้วกันเออ ยามว่างก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็ใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำช่องนะครับผมนะฮะ เส้นนี้ก็จะเข้าอุทยานน้ำตกตาโตนแล้วนะครับผมนะก็จะมี ลาบก้อยไก่ย่างขายตามข้างทางนะฮะนี่แต่ช่วงนี้คนจะไม่เล่นน้ำกันนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันหนาวไงเออช่วงนี้คนจะขึ้นเขา ไปเสพบรรยากาศ ดูหมอกอะไรแบบ ชิวๆอ่ะแคมปิ้งอ่ะเออ คือมาเส้นเดียวอ่ะได้เที่ยวแบบ ขึ้นเขาด้วยเล่นน้ำด้วยนะ ไหว้พระก็ได้ นะฮะวัดพระธาตุสวยครับผมแบบเห็นวิวแบบโอ้ สุดยอดเลย ขออนุญาตเปิดเพลงนิดนึงครับผมนะชีวิตมันต้อง มีเสียงเพลงนะครับผม โอ้โหแบบขี่ขี่รถขึ้นเขาโคตรชิลอ่ะฟังเพลงด้วยกูนึกว่าฮาร์เลย์ ได้ยินเปล่าเนี่ย โคตรชิลอ่ะ โคตรชิลอ่ะไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าเนี่ย มองขาว ชิวจัด เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระลอนน้ำมันไปไหนวะ เอ้า กระลอนน้ำมันก็ตกตอนไหนเนี่ย ชิบหาย ไอ้ห่า กระลอนน้ำมันคุณร่วงตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกระลอนชิวเลย ไอ้เหี้ยแกลลอนยังใหญ่ร่วงตอนไหนก็ไม่เห็นเว้ย ชิบหายว่ามีคนเก็บไปเปล่าวะ ไหนวะไอ้เหี้ยร่วงตอนไหนไม่รู้เลยชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ยถังโคตรใหญ่อ่ะ
Two thousand years later.
เราเจอแล้วทุกคนไอ้เหี้ย ร่วงข้างทางชิบหายเออนึกว่ามีคนเก็บไปแล้วว่ะ โอ้โห อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้ เจอเฉยว่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยแกลลอนยังใหญ่ นี่ไงจอดถ่ายวิดีโอไอ้ตั้งกล้องตรงนั้นไงนี่มาจอดแถวๆนี้แหละโอ้โหไหลลงไอ้เหี้ยเกือบน้ำมันเต็มถังอะเกือบ หายแล้วไงชิบหาย มันใส่ใต้เบาะได้ไหมวะ โอ้ไม่ได้ชิบหายถึงว่าแบบตีนโล่งๆไง เนี่ยเนี่ยมันไหลเงี้ย โอเคถังยังใหญ่ <laughs> นึกว่าถึงว่าเนี่ยตีนโล่งๆว่ะ เอ๊ะเกือบไม่มีน้ำมันเติมแล้ว ไปกันต่อ มัวแต่ชิวไงมัวแต่ฟังเพลงเลยชิบหาย ถังน้ำมันหายโอ้โห โอเค ไปต่อ